บ้านสวนฟาร์มหนูนาสวัสดีครับ ก่อนจะไปดูคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับไปชมกันเลย เสร็จไป
บ้านสวนฟาร์มหนูนาสวัสดีครับพี่น้อง ครับวันนี้ก็ มาพบพ้อกับช่องบ้านสวนฟาร์มหนูนาเก่านะครับพี่น้อง ครับ ผมกับพี่สวดก็ได้ ขยายฟาร์มหนูนะครับ ขยายฟาร์มออกมานะครับ เพราะว่าหนูหล่นบ่อแล้วนะครับกับ หนูกะ บ่พอขายนะครับพี่น้อง ก็เลย ตัดสินใจขยายฟาร์มครับ ตอนนี้ได้ประมาณ เก้าสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับพี่น้อง ตอนนี้พี่สวดก็กำลังเฮ็ดฝาบ่ออยู่นะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ก็
นี่นะครับ
หลังจากห่างหายกันไปตะโดนเนาะครับพี่น้อง จากไป บุกกัน เอี้ยงก็บุกสาง
ไปสาฝาสาง
บุกสางเฮือ เฮือสางมาเนาะครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ แต่มาขยายฟาร์มหนูครับ
ก็บ่ค่อยมีเวลาได้ถ่ายคลิปปานใดนะครับพี่สวด
ก็ยากอยู่ครับช่วงนี้ยากอยู่
นี่นะครับบ่อของเฮาก็ ประมาณ ทั้งหมดก็สามสิบห้าบ่อนะครับ นี่นะครับ บ่อนี่กับกว้างประมาณเก้าสิบ เก้าสิบคูณเก้าสิบนะครับ นี่ครับส่วนระบบน้ำทางในนะครับพี่น้อง ก็สิเป็นการกัดนะครับ กับ ท่อใยหิน ขนาด แปดนิ้วนะครับมาพาเครื่องนะครับ นี่ทางนอกก็เป็นผมกำลัง เดินสายน้ำอยู่นะครับพี่น้อง เดินสายน้ำ นี่ก็สิเป็นน้ำทิ่มนะครับ ส่วน ล้างน้ำผมสิ ใส่ท่อ พี วี ซี ขนาดสามนิ้วนะครับผ่าเครื่อง สิระบายออกไปทางพุ่นนะครับ นี่ครับทางนอกก็สิบ่ฉาบเนาะครับ ประหยัดต้นทุนเนาะครับ ฉาบแต่เฉพาะทางในนะครับ นี่ ฝาบ่อก็ สิใส่บานพับเนาะครับ แต่ว่าบานพับยังบ่ทันมานะครับ เดี๋ยว บ่อคุณผมก็เฮ็ดไว้ สองบ่อก่อนนะครับ ค่อยขยายไปครับ เมืองบ่อคุณครับ นี่ครับ นี่นะครับบ่อคุณ นี่ครับก็ ฟาร์มของเขาก็สิประมาณนี้เนาะครับพี่น้อง ส่วน วงบ่อทางนั้นผมก็สิปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ แต่ก่อนเป็น คอกหมูนะครับก็ ตั้งแต่ หาบ่อแรกนะครับตอนที่ลงแรกๆเลยนะครับมีอยู่แค่หาบ่อนะครับ ก็มั่งคอกหมูออกมาเรื่อยๆนะครับ บางวงบ่อกับบ่ทันเป็นระเบียบปานใด ระบบน้ำก็ยังบ่ทันดีนะครับ ผมก็เลยสิ ย้ายหนู จากวงบ่อขึ้นมา บ่อ ทางนี้นะครับที่บ่อที่ก่อเอานะครับ ต้นทุนดีเฮ็ดบ่อก็บ่สูงปานใดเนาะครับพี่น้องเพราะว่า ผมก็เฮ็ดเองเนาะครับบ่ได้จ้างสร้างนะครับ ก็ให้พี่สวด ให้ซอ ซอยแหน่นะครับ ต้นทุนผมก็ ใส่งบประมาณก็ประมาณ สามหมื่น นะครับ ได้สามสิบห้าบ่อนะครับก็ถือว่าบ่แพงนะครับ ถ้าจ้างสร้างนี่ก็เบิดหลายอยู่นะครับ เพราะว่า บล็อกกับประมาณเกือบพันก้อนครับสร้างมาพันก้อนเหลือบ่กี่ก้อนนะครับ ฝาบ่อ ก็ปิดไว้แค่นี้ซะก่อนนะครับบานพับไม้ต้องคอย ยิงบานพับที่หลังนะครับ เพราะว่าผมสิ ได้ปรับเปลี่ยนทางนั้นนะครับสิได้ปรับปรุง วงบ่อใหม่ครับ พี่สวด ของเขาก็เร่งมือเต็มที่ครับ เขาเที่ยงกับรีบกินเลยครับวันนี้ พี่สวดพาเร่งครับต้องการในเซ็ตนะครับ ส่วนถังน้ำถังพักน้ำนะครับ แต่ก่อนผมก็จะใส่ถังยี่สิบลิตรถังนี้นะครับ นี่ครับ ผมก็เลย ปรับเปลี่ยนมาเป็น ถังพันลิตรเลยนะครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ก็จะเป็น วาล์วนะครับ มานี่ ก็ออกสายยางนะครับ ส่วน ออกสายยางนี่ผมใส่เป็น จุกมอไซค์นะครับ จุกของมอไซค์ขันสอนออกนะครับก็ เจาะ ฝาปิดท่อขนาดสี่หุ่นนะครับ ก็ขันเขาเลยนะครับ ไปยุกใส่นะครับ ล้างน้ำก็สิเอาไว้ที่หลังนะครับพี่น้อง ก็สิประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ไก่สิแล้วแล้วนะครับที่ส่วนก็ เหลือ สามฝานะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น ตะไคร่นะครับตะไคร่ลวด เกือบ พี วี ซี นะครับตัวนี้ นิ้วคูณนิ้วนะครับ ความห่างของตานะครับ มวนหนึ่งกะผม ซื้อทาง Lazada นะครับมวนหนึ่งกะตกประมาณ พันแปดร้อย นะครับ ยาวกะสามสิบเมตรนะครับกว้างประมาณเก้าเก้าเก้าสิบเซนนะครับพี่น้อง เดี๋ยว ถ้าจังใดถ้าได้จับหนู ใหญ่ภายในคืนนี้ก็สิถ่ายคลิปให้เมืองเนาะครับพี่น้อง ส่วนตอนนี้ผมก็เดี๋ยวผมจะ เร่งเดินสายยางสายน้ำ ติดตั้งจุกน้ำให้แล้วเสร็จแล้วครับ ไปต่อกันเลยครับน้อง ครับพี่น้องมื้อนี้ค่ำพอดีนะครับ นี่เปิดน้ำใส่ ถังนะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นจังค่อยจับหนูลงบ่อนะครับมื้อนี้ก็ เมื่อยครับ <laughs> แล้วคำพูดนะครับ พี่สวัสดิ์ล้างได้ครับปิดคลิปไปนะครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้อง แต่ นี่ครับตะแกรงสุดท้ายแล้วครับแต่ นี่ครับผมมีอย่างไร แต่ เขาก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับ
<laughs>
แต่
คลิปหน้าคลิปหน้าพ้อกันไหมนะครับเดี๋ยวสิเอาหนูมาลงบอนะครับสำหรับ
เดี๋ยวมืออนเดี๋ยวมืออนจึงค่อยพอกันไหมครับเดี๋ยว
ครับ <laughs>
อันนี้ครับ นี่ครับแล้วพอดีครับมื้อนี้ งานเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์ครับเดี๋ยวมื้ออนเดี๋ยวมื้อมื้อนี้ เสร็จเรียบร้อยพอดีบ่เป็นดี
ตะ
ครับ
ตะแกรงใส่ตะไคร้ฝาเปิด
ใส่ตะไคร้ครับ
เรียบร้อย
แล้วแล้วเสร็จสมบูรณ์ครับตะไคร้มื้อนี้ครับ ก็เดี๋ยวมื้ออน
ครับ
ติดตามรอรอติดตามมื้อนะครับ เพราะว่าเขาสิวางเขาสิวางตัวระบายน้ำ หนูมาอยู่ครับ ครับเหนื่อยแล้ว
<laughs>
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
โอ้
จบแล้วนะครับ บ้านสวนฟาร์มหนูนาขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ดูนะ